说宝贝晚安，宝贝早点睡，然后宝贝们就上来，好不好？ <laughs> 拜托了，宝贝们，快点嘛，帮帮我，快点吧，你们都过来哈。
<laughs> 他怎么挡我？他现在连我的脸都挡不住了，导演。
他会，我用镜头挡你。
OK。
来，再退，老师再多退一点。
Bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar yang aku tunggu, pelukan cium.
สวัสดีครับศิษย์สาวป่วนสำนัก ซีรีส์จีนสุดหรรษาแฝงการสืบสวนที่กำลังมาแรง ซึ่งก็นำทัพนักแสดงโดยสวีไคเฉิง เจ้าลู่ซือและก็เหรินหาวนะครับ นอกจากจะชูโรงจุดเด่นเรื่องความโรแมนติก ขายฮาและการสืบคดีแล้ว เรื่องนี้ก็ยังรวบรวมนักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรงเอาไว้เยอะมากๆนะครับ แบบละลานตาเลย คลิปนี้ก็จะพาไปเปิดประวัติหนุ่มในเรื่องนี้กันนะครับ สวีไคเฉิงก็รับบทเป็นเยี่ยนอิ่นจือ ก็เกิดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ปี 1990 นะครับ สูง 187 เซนติเมตร ภูมิลำเนาเดิมก็เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน อาชีพก็นักเต้นนายแบบแล้วก็นักแสดงนะครับ หนุ่มหล่อลุค daddy คนนี้ก็นอกจากจะมีฝีมือการแสดงที่ร้ายกาจน่าจับตามองแล้ว เขาก็ยังเป็นนักเต้นบัลเล่ต์เท้าไฟที่จบการศึกษาจากเอกบัลเล่ต์มาโดยเฉพาะนะครับ อีกทั้งยังพกประสบการณ์โชกโชนด้านการเต้นมานานถึง 11 ปี สวีไคเฉิงก็เป็นหนุ่มอาร์ตอารมณ์ดี ชอบความสนุกสนาน เห็นเขามีลุคที่ค่อนข้างโตแบบนี้ แต่แท้จริงแล้วก็เป็นตัวป่วนที่แสบแสนชนหรรษามากๆนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนอบอุ่น รักครอบครัว รักสัตว์ และน้องหมาน้องแมว ถ้าเขาได้เจอที่ไหนแล้วก็เป็นต้องไม่พลาดที่จะเข้าไปวอกแวกทุกครั้งนะครับ อีกทั้งเขายังเลี้ยงน้องเหมียวคู่ใจชื่อว่าโร่โร่เอาไว้อีกด้วย ร่างกายกำยำแบบนี้แน่นอนว่าเขาเป็นหนุ่มสายกิจกรรม และชอบออกกำลังกาย อาทิเช่น เล่นเวท ฟันดาบ แล้วก็บาสเกตบอลเป็นต้นนะครับ นอกจากความสามารถด้านต่างๆ ที่ได้กล่าวมาแล้ว สวีไคเฉิงก็ยังมีทักษะด้านดนตรี อย่างการเล่นกีตาร์ ส่วนเส้นทางการแสดงของเขาก็เริ่มต้นครั้งแรกในปี 2013 นะครับ จากการเข้าร่วมแสดงในผลงานเรื่อง The Queen of Swords ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าครอบครัว โดยได้รับบทสมทบเป็นต้วนข่าย ภายหลังจากเรื่องนี้เขาก็มีผลงานออกมาให้เหล่าแฟนๆ ได้ติดตามอีกหลากหลายต่อหลายเรื่องนะครับ ก็อาทิเช่น ฉันเป็นสัตว์เลี้ยงของศาลต้าลี่ ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีย้อนยุค โดยรับบทเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะครับ ซึ่งก็รับบทเป็นซิงโม่เหยียนประกบคู่กับนางเอกสาวหูอี้เสวียน เรื่องนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้สาวๆไทยจดจำและรู้จักเขามากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวเนื้อเรื่องเองก็น่ารักและจับใจ ฟู่ฟ้ามากๆ เป็นซีรีส์ที่ดูง่ายโทนเรื่องหรรษาไม่ตึงเครียด ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะไม่หวือหวาแปลกใหม่ แต่ก็เป็นซีรีส์ที่ดูได้เพลินๆเลยนะครับ มาถึงผลงานที่ทำให้สาวๆกรี๊ดกราดเขากันอย่างแพร่หลาย อย่างแต่งรักมัดใจบอส ทั้ง2ซีซั่นนะครับ ซีรีส์โรแมนติกดราม่าสุดแซ่บของหนุ่มสาววัยทำงาน ซึ่งเขาก็รับบทเป็นพระเอกของเรื่องนี้ ในบทหลิงอี้โจวประกบคู่กับนักแสดงสาวหวังซวง และจากบทบาทที่ได้รับในเรื่องนี้ แฟนซีรีส์จีนจากฝั่งอินเตอร์ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันมากขึ้นนะครับ ผลงานอีกเรื่องหนึ่งเมื่อเอ่ยถึงชื่อแล้ว ก็ต้องนึกถึงซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องหงเริงระบำ ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีย้อนยุคที่เขารับบทนำของในเรื่องนี้ รับบทเป็นจวินหลินยวน คุณชายในตระกูลสูงศักดิ์ที่เพียบพร้อมทั้งความรู้รูปโฉมงดงาม และยศถาบรรดาศักดิ์ประกบคู่กับหยางเฉาเย่ไอดอลสาวอดีตสมาชิกวง Rocket Girl 101 ในบรรดาผลงานของสวีไคเฉิง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ หลายคนอาจจะชื่นชอบด้วยเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่ซีรีส์เป็นแนวแฟนตาซีบวกกับโปรดักชั่นที่นำออกมาค่อนข้างดี ซึ่งคาแรคเตอร์ที่ได้รับในเรื่องนี้ก็เป็นตัวละครที่ดีเก่งแข็งแกร่ง และก็เฉลียวฉลาดมากๆนะครับ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบเขาก็ไม่ควรพลาดซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ นอกจากทั้ง3ผลงานที่กล่าวมานั้น ยังมีผลงานอีกหลายเรื่องมากๆนะครับ ถ้าว่ายังมีบทบาทที่ปรากฏตัวไม่กี่นาที แต่ตราตรึงใจไม่ลืมเลือนอย่างบทบาท จิตรกรคลั่งจากหนังฟอร์มยักษ์เรื่องหยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพสู่ฝันอมตะนะครับ ถึงแม้ว่าจะโผล่มาแค่ไม่กี่ซีน และแต่ละซีนก็มาน้อยนิด แต่ภาพลักษณ์ของตัวละครนี้ก็พิเศษเป็นที่จดจำสำหรับใครๆหลายคนนะครับ หากท่านใดสนใจอยากจะรับชมความขลังของตัวละครเรื่องนี้ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ เหรินหาวรับบทเป็นจั่วเหวินยวน เกิดเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 1995 สูง 183 เซนติเมตร ภูมิลำเนา เฉิงตูเสฉวนประเทศจีนนะครับ เหรินหาวก็เป็นที่รู้จักมาจากสายไอดอล มีความสามารถทางด้านการแรป การเต้น และก็การร้องเพลง เขาเริ่มต้นเส้นทางของเขาด้วยการเข้าร่วมเป็นเด็กฝึกในสังกัดค่าย ไวท์มีเดียในปี 2014 ต่อมาในปี 2016 เขาก็เดบิวต์วง Zero G และมีโอกาสได้เข้าร่วมรายการ The Next Top Bank ในปี 2018 แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักกันนักนะครับ กระทั่งปี 2019 เขาก็เข้าร่วมแข่งขันในรายการจวง 2019 รายการแข่งขันของเหล่าไอดอลมากความสามารถ และท้ายที่สุดเหรินหาวก็ได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวง R1SC อันดับที่ 9 เขาเป็นหนุ่มสายซิลไม่ชอบแข่งแย่งในชีวิต slow life สบายๆ จนแฟนๆต่างก็ขนานนามเขาว่าไอดอลสายพระ เขาคนนี้ก็เป็นคนที่มีทัศนคติที่ค่อนข้างโต มีความขรึมตรงไปตรงมา จนถูกมองว่าเป็นพ่อแห่งบ้าน R1SC แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเปรียบเสมือนพ่อของบ้าน แต่เมื่อได้อยู่กับน้องๆในวงที่แสนจะซุกซนเฮฮา ก็ทำให้เหรินหาวผู้เคร่งขรึมคนนี้ก็กลายเป็นคนคลึกครื้นเฮฮาไปกับน้องๆด้วยนะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นหนุ่มคูลแมนที่มีความกล้าเป็นจุดเดิม ชื่นชอบการเล่นกีฬา เอ็กซ์ตรีม และก็กิจกรรมผาดโผนเป็นอย่างมากนะครับ ก็อาทิการขับมอเตอร์ไซค์ BMX และก็สเก็ตบอร์ดเป็นต้น ไลฟ์สไตล์ของเขาก็เป็นคนง่ายๆ อยู่ง่าย กินอะไรก็ได้ แต่งตัวง่ายๆ ไอเทมเด็ดของเขาก็คือเสื้อยืดกางเกงยีน รองเท้าผ้าใบ กับแว่นตา แค่นี้ก็สามารถออกไปข้างนอกได้แล้วนะครับ อีกกิจกรรมที่เขาชื่นชอบนั้นก็คือการเล่นหุ้นตามสไตล์ของท่านประธานหาว เหตุใดถึงเรียกว่าท่านประธานหรือหาวจง ก็เพราะลักษณะนิสัยมาดของเขา ธุรกิจของที่บ้าน และก็หัวธุรกิจของเขานั่นเองนะครับ หลังจากเดบิวต์อย่างเป็นทางการ เหรินหาวก็มีผลงานร่วมกับวงมากมาย ทั้งผลงานเพลง รายการวาไรตี้ และก็คอนเสิร์ต ซึ่งตลอดระยะเวลาสัญญาวง 2 ปีมานี้ พวกเขาร่วมกันสร้างความทรงจำและความประทับใจให้กับแฟนคลับมานับไม่ถ้วน ส่วนรายการและคอนเสิร์ตบางคอนเสิร์ตก็สามารถไปติดตามได้ที่ VTV นะครับ รายการเหล่านี้ก็จะทำให้ท่านได้เข้าใจตัวตนของเหรินหาวมากขึ้น ทั้งทัศนคติแง่คิด หรือแม้แต่กระทั่งความชื่นชอบในการทำกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังได้สัมผัสถึงมิตรภาพที่พวกเขาทั้ง 11 คนมีร่วมกัน ในส่วนของผลงานการแสดงเหรินหาวก็มีผลงานการแสดงครั้งแรกในเรื่อง Fighter of the Destiny ในปี 2017 เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีย้อนยุคที่ถูกดัดแปลงมาจากนิยายเรื่อง สือเตี้ยนจือ ซึ่งก็เขาได้รับบทสมทบเป็นซูโม่วี่ เรื่องนี้ก็รวบรวมนักแสดงชื่อดังเอาไว้หลายท่าน แถมเป็นซีรีส์ที่ทุ่มทุนสร้างค่อนข้างมาก ทั้งด้านโปรดักชั่นนักแสดงและก็เนื้อเรื่องนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก สาวๆท่านใดไหนชอบแนวแฟนตาซีเรื่องนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ต่อมาเขาก็ปล่อยผลงานภาพยนตร์แนวเกมและแฟนตาซีอ้างอิงจากเกม Honor of King ร่วมกับเพื่อนๆในวง Zero G ของเขาในเรื่อง Awaken ซึ่งก็ถือเป็นภาพยนตร์โปรโมทเกมที่สร้างออกมาได้น่าสนใจพอสมควรนะครับ ก็บอกเล่าถึงเรื่องราวของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่หลังจากเสียชีวิตไปแล้ว พวกเขาถูกองค์กรปริศนาพาตัวไป และให้โอกาสเข้าร่วมทีมเพื่อสู้ในเกม Honor of King หากทีมใดได้ชัยชนะก็จะสามารถเลือกที่จะกลับไปมีชีวิตอยู่หรือได้รู้ความจริงทั้งหมดของสถานที่แห่งนี้ แต่ทว่าเดิมพันในแต่ละสนามต้องเดิมพันด้วยชีวิต ซึ่งเขาก็ได้รับบทนำของเรื่องเป็นฉางซุ่น ส่วนผลงานในอนาคตอันใกล้นี้อย่าง My Why และหมิงเหมยชานฉู แข็งใจรอกันอีกสักนิดนะครับ ก็คาดว่าจะไม่นานเกินรออย่างแน่นอน
ข้าน้อยจะจดจำคำสอนของใต้เท้า ประพฤติตัวให้ดี
มีเพียงเสียงพิณซึมลึกสู่ใจข้า